เออสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ เชิญเชิญเชิญครับเสี่ยเดี๋ยวมีพระอะไรมาให้ชมมั้งครับ
โอ้พอดีเนี่ยไหนดูให้พี่หน่อยดิเอาดีเช่าไว้นานแล้วนี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวนะครับ อ่า เอฟ ซี องค์แรกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราผมถ่ายให้ชมชัดๆเลย เอาแบบไม่มีตัดต่อเลยนะครับนี่นี่องค์แรกนี่คือพระขุนแผนไก่เดี่ยวยุคต้นของหลวงปู่หลิว วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโอ้โหนี่เสน่ห์สุดยอดนะด้านหลังนี่หลังยันหัวใจพ่อขุนแผนนะเสี่ย นี่ครับจานยันโอ้โหพร้อมทองตอนนี้ สวยมากองค์ใหญ่นะองค์นี้นะความสูงหกเซนเลยนะ อีกองค์หนึ่งนี่คือพระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เฮ้ยเนื้อนวะหรือเนื้อเมฆสิทธิ์
เนื้อนวะ
นวะเหรอโอ้โหนวะสร้างแค่พันองค์นะเสี่ย นะใต้ฐานจะมีเลขลอลิงแปดสี่นะครับโอ้โหสวยมากครับทุกคน นะพระเสียต้นโอ้โหสุดยอดพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะปีสามสี่สร้างหนึ่งพันองค์และองค์สุดท้ายนี่เด็ดเลยนะ
สร้างแค่เก้าสิบเก้าไงเก้าสิบเก้าเออเออ
เก้าสิบเก้าองค์นะโอ้โห
เอาแล้วไป
เพชรแท้ไหมเนี่ยเลี่ยมเพชรแท้ไหมเนี่ย
โอเคดิ
โอ้เพชรก็แท้นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรอตทไล่แตงทองรวยเต็มที่นะครับ เนื้อนวะโลหะหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกในปีสามเจ็ดนะครับ นะเนื้อนวะจัดสร้างน้อยกว่าเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์เนื้อนวะนี่สร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ นะครับนี่สวยมากด้านหลังจะมีเลขเก้าสิบเก้าแล้วก็ต่อโค้ดลอลิงมีเส้นรัศมีอ๋อต้องขอบคุณเสี่ยมากๆเลยนะครับวันนี้ที่นำพระสวยๆมาให้รีวิวรอบหน้า เอามาอีกนะ
ครับครับ
โอ้โหรอตทนี้สักห้าหมื่นได้ไหม
อียังนะเก็บไปก่อน
เอาไว้ก่อนนะ <laughs> สุดยอดจริงขอบคุณมากครับเสี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ